สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสู่หลักหน่วยล่างระยะยาว ประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้อาจารย์จะตามแนวทางหลักหน่วยล่างสูตรที่สองเราวางแนวทางหลักหน่วยล่างตั้งแต่งวดที่ ยี่สิบ นะคะ ในสูตรที่หนึ่งนะคะ แฮชแท็กหนึ่งไปให้เรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราจะมาตามสูตรที่สอง ตอนแรกอาจารย์จะใช้นะสูตรหลักหน่วยล่างแบบสี่ตัว อันนี้มันเราวางห้าตัวไป ขอวางเป็นแบบห้าตัวแล้วกัน สูตรที่สองนะคะ เอาแบบห้าตัว N N P K สองนะ เป็นสูตรที่สองงวดที่ออกห้าสี่ได้ที่เลขสี่ สูตรนี้ก็ไม่เคยหลุดเลยนะคะ เลขสี่ เก้าหนึ่งสองห้า สี่เราจะบวกที่ห้า แล้วก็บวกที่สอง บวกหนึ่ง แล้วก็บวกสามสี่เก้าหนึ่งสองห้า อ้าว ได้สองตัวเนาะ เน้นที่ช่องชนนะคะ เน้นที่ช่องชน เลขสี่ต่อไปเมื่อที่ออกสามสอง ได้ล็อกเดียวกัน สี่เก้าหนึ่งสองห้า สี่เก้าหนึ่งสอง ออกสามสอง เราเอาห้าตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวกับห้าตัวชนกัน แล้วเหลือเศษเนี่ย น้อยๆเนี่ย สองตัวบ้าง สามตัวบ้าง เดี๋ยวเราเอาไปเอาไปดู สี่ตัวให้อ่ะ ต่อมางวดที่ออก สาม หก หก บวกห้าเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกสองเป็นสามเป็นสี่ สี่กับสามเป็นเจ็ด ตัวเลขตัวแรกเลขหก เลขหนึ่งไม่มีเลขสามเลขสี่เลขเจ็ดอ่าชนสองตัว ออกมาที่สามหก ต่อมางวดที่ยี่สิบสาม งวดที่ออกแปดห้า ห้าศูนย์สองสามหก เลขห้า เลขศูนย์ไม่มีเลขสองไม่มีเลขสามไม่มีเลขหก ชนสองตัวเลย ออกแปดห้า ต่อไปงวดที่ยี่สิบสี่ งวดที่ออกศูนย์หก หนึ่ง หก แปดแล้วก็เก้าบวกสามเป็นสิบสอง ตัวแรกเลขหนึ่งไม่มีเลขหก เลขแปดไม่มีเลขเก้าไม่มีเลขสอง เหลือหกกับสองออกศูนย์หก อาจารย์จะใช้สูตรนี้เป็นหลักในการเดินเดินหานะคะหา ต่อไปงวดที่ยี่สิบห้า งวดที่ออกแปดเจ็ด ศูนย์ ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง ตัวแรกเลขศูนย์ไม่มีเลขห้า เลขเจ็ด เลขแปดเลขหนึ่งอ่ะไม่มีเนาะ ออกมาที่แปดเจ็ด ต่อไปงวดที่ยี่สิบหกงวดที่ออกสองศูนย์ สาม แปดศูนย์หนึ่งสี่ สาม แปดไม่มีศูนย์ หนึ่งสี่อันนี้ชนหลายตัวเลยเนาะถ้าเจอแบบนี้ต้องเอาอีกสูตรหนึ่งมาช่วย สองศูนย์ งวดที่ยี่สิบเจ็ดงวดที่ออกศูนย์หก เลขหก หกหนึ่ง สามสี่ เจ็ด ตัวแรกเลขหก เลขหนึ่งเลขสามเลขสี่ เลขเจ็ดอ่าเหลือสองตัวศูนย์หก ต่อมาเลขสี่ เก้าหนึ่ง สองห้า ตัวแรกเลขสี่ เลขเก้าไม่มีเลขหนึ่งเลขสอง เลขห้าไม่มีออกเก้าหนึ่ง ต่อไปงวดที่ออกสองหกขึ้นที่เลขเก้า สี่ หก เจ็ด ศูนย์ ตัวแรกเลขเก้าเลขสี่ไม่มีนะเลขเก้ามีเลขสี่เลขหก แล้วก็เลขเจ็ด ออกมาที่สองหก กำลังไล่หาหลักหน่วยนะ ต่อไปงวดที่สามสิบ ห้าศูนย์ สองบวกห้าเป็นเจ็ด เป็นเก้าเป็นศูนย์ สาม เลขสองไม่มีเจ็ดเก้าศูนย์ สามไม่มีออกห้าศูนย์ ต่อมานะคะ งวดที่ สามสิบเอ็ด ห้า เก้า สิบเอ็ดเป็นหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งเป็นสองกับสามเป็นห้า ตัวแรกเลขห้า เลขเก้าไม่มีเลขหนึ่งไม่มีเลขสองไม่มีเลขมีเลขห้า อ้าว ห้า สองศูนย์เนาะอาจารย์เดินผิดนะคะท่านผู้ชม ห้าศูนย์ สอง สาม หก ใหม่ ห้า ศูนย์ สอง สาม หก ตัวแรกห้า ศูนย์ไม่มี สองไม่มี สาม ห้า สาม แล้วก็หก ชนสามตัว ที่หกสาม ต่อไป วันที่สามสิบสอง หก หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด หกไม่มี หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด ชนสองตัวหนึ่งกับเจ็ดออกสามหนึ่ง ต่อไปงวดที่สามงวดที่ สามสิบสาม สาม บวกห้าเป็นแปด เป็นศูนย์ หนึ่ง สี่ สามไม่มีนะคะ มีแปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เออผ่านเนาะ ออกห้าแปด สามตัว ต่อไปงวดที่สามสิบสี่ ถ้าเป็นสอง ก็ต้องเป็นเจ็ด เป็นเก้า เป็นศูนย์ เป็นสาม สองไม่มีเจ็ด เก้า ศูนย์ สาม อ่ะ เหลือสองตัว ต่อไปนะ การเปิดหน้าใหม่เนาะ สี่ โอเค ถ้าสี่ก็จะเป็นสี่เก้า สิบเอ็ด หนึ่งกับหนึ่งเป็นสอง สองกับสามเป็นห้า ตัวแรกเลขสี่ไม่มีเลขเก้า หนึ่งสอง เก้า หนึ่ง สอง ชนสามตัว ออกมาที่หกหนึ่ง โอเค ต่อไปนะสามสิบหกเจ็ด สอง สี่ห้า แปด ตัวแรกเจ็ด สองไม่มีสี่ไม่มีห้าไม่มีแปดอ่าเหลือสองตัว เจ็ดแปด ออกมาที่อ้าวแปดเจ็ด หลักหน่วยเนาะเลขเจ็ด มาสองตัวเลยนะแปดเจ็ด สองตัวมาหลายงวดแล้วนะ ชนสองตัวก็มาทั้งสองตัวเลยนะแปดเจ็ดเลย ต่อไปงวดที่สามสิบเจ็ดหก หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด หก ตัวชนตัวแรกหนึ่งไม่มีสามไม่มีสี่ไม่มีเจ็ดเหลือสองตัวออกสามเจ็ด ห้าตัวเสมอกันนะเดินดีทั้งคู่เลยนะคะ ต่อไปสามสิบแปด หนึ่งบวกห้าเป็นหก สูตรก็ค่อนข้างยาวนะคะอาจารย์คัดลอกมาให้ เดี๋ยวนะ นะคะ เอ็น พี เค สองนะ ตรงนี้เลยหลักหน่วยล่างนะ เก็บสูตรไว้นะสองไม้บรรทัดเลยเนาะ หนึ่ง บวกห้าเป็นหกบวกสองเป็นแปดเป็นเก้า เก้ากับสามเป็นสิบสอง ตัวแรกเลขหนึ่ง เลขหกไม่มีเลขแปดไม่มีเลขเก้าไม่มีกับเลขสอง ออกสองสอง ต่อมาเนาะงวดที่ สามสิบเก้า ห้า ศูนย์ สอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามกับสามเป็นหก ตัวแรกห้าไม่มี มีศูนย์ มีสอง สามไม่มีหกไม่มีชนสองตัวนะโอ้ชนสองตัวมาหลายงวดแล้ว ห้าสอง ทำมานี่ชนตัวเดียวยังไม่มีเลยนะชนสองตัวสามตัวแล้วก็สี่ตัวนะ อ่ะต่อไปนะงวดนี้เป็นงวดที่สี่สิบ ตัวแรกเลยเลขหก หกเป็นสิบเอ็ด แล้วก็สามสี่เจ็ด ตัวแรกเลขหก เลขหนึ่งไม่มีเลขสามมี เลขสี่มี เลขเจ็ดก็มีโอ้ ชนถึงสี่ตัวเลยออกมาที่หนึ่งหก มีสูตรอยู่สูตรหนึ่งนะ หลักหน่วยล่างแบบสี่ตัวระยะยาว อาจารย์ก็ชอบสูตรนั้นเหมือนกัน แต่ว่ามันแต่ต้องเอามาชนกับไอ้พวกเหล่านี้ ไอ้พวกสามตัวสี่ตัวนี่นะ ต่อมาเนาะ สี่สิบเอ็ด ห้า บวกห้าเป็นสิบ เลขตัวแทนกันนะ ห้ากับหนึ่ง แล้วก็ศูนย์ สอง สาม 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 เป็นหก นี่แหละ ตัวแรกเลขห้า ไม่มีเลขศูนย์ มีนะ สอง สาม หก ไม่มี อ่า เหลือสามตัว ออกมาที่ศูนย์ สอง เข้าสองตัวเลย ศูนย์ สอง แต่เอาหลักหน่วยนะ นี่นะ อ่า คราวนี้เราก็มาดูต่อนะคะ อาจารย์ทำให้แบบนี้จะได้ทราบว่ามันเป็นระยะยาวนะ มันจะได้จำได้ด้วยนะคะ จะเอาแค่งวดเดียวมาก็ได้นะ แต่ความรู้สึกว่ามันน่าจะอย่างนี้มันจะจดจำได้ดีกว่านะคะ ตัวแรกเลยเลขสี่เนาะ ตัวแทนของสี่ก็คือเก้า เก้ากับสองก็เป็นสิบเอ็ด หนึ่ง หนึ่งเป็นสอง สองกับสามเป็นห้า มีจุดตัวที่ไม่มาด้วยนะ ก็คือเนี่ยเลขห้าเนี่ยไม่ไม่มีนะ ศูนย์ สองก็สองก็หายไปเนี่ย สองตัวนี้ เหลือสี่ เก้า หนึ่งเอง ทีนี้เรามาดูตัวชน ตัวแรกเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชม หายไปเลยนะ ไม่มีเลขเจ็ด เลขแปด ไม่มีนะคะ เลขเก้า เลขศูนย์ แล้วก็เลขหนึ่ง เหลือแค่สองตัวถือว่าไม่เยอะนะคะ ใครชอบตัวไหนก็นำตัวนั้นไปใช้นะ เหลือสองตัวเก้า กับหนึ่ง โอเค แล้วยังมีอีกหนึ่งสูตรนะ อาจารย์ยังคำนวณไม่ทันนะ เดี๋ยวค่อยคำนวณ เอาประมาณนี้ไปก่อน แนวทางของหลักหน่วย ยังเหลืออีกหลายวันนะคะ ต่อจากหลักหน่วย เดี๋ยวอาจารย์จะวางแนวทางของ มีหน่วยแล้วก็มีเอาเด่นล่างไปอีกสัก สักสูตรหนึ่งเนาะ เด่นล่างไปอีกหนึ่งสูตรจะเป็นตัวไหนนะคะท่านผู้ชม ส่วนตรงเนี้ย ถ้ามันเดินตามแบบนี้จริงๆก็ จับไม่ยากเลยนะคะ ง่ายมากเลย แล้วก็ส่วนสูตรที่เราตามอยู่ก็ งวดนี้อาจารย์จะให้นะ ทั้งหมดสองคู่ ที่รู้ๆนะ สองคู่เด่นเลยนะ มาสองทาง และส่วนตัวสำรองนั้นอาจจะมีสองชุด อาจจะมีทั้งหมดสี่ชุด เด่นทั้งหมดสอง สองทางนะ สองทาง นี่แหละ สำหรับคลิปนี้อาจารย์ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ